หลังจากที่มีการแพร่คลิปลับของนักร้องสาวคู่ดูโอโฟร์มดจนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตกันยกใหญ่แล้ว ล่าสุดก็มีการจับกุมผู้ต้องหาที่มีส่วนร่วมในการทำการล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของนักร้องสาวทั้งสองกันแล้ว แต่ไปไปมาๆกลับมีกระแสข่าวลือกันว่าการจับกุมในครั้งนี้เป็นการจัดฉากกันแล้วล่ะค่ะ
ทาง RS แล้วก็ทางทฤษฎีเนี่ย ก็ได้มอบหมายให้มูลนิธิปวีณาเนี่ยไปสืบทางลับ เมื่อเราไปสืบประมาณ 3 อาทิตย์ที่แล้ว ก็ค่อยเป็นค่อยไป ก็จึงได้รู้ทีละคนทีละคนนะคะ โดยที่ประสานกับทางเจ้าของโรงแรมด้วย เขาก็ให้ความร่วมมือ แล้วก็ขอทีละคนไป นี้ในช่วงระหว่างนั้นน่ะที่กำลังสืบอยู่นะก็ได้มาแล้ว2 คนละนะ นี้ก็ปรากฏว่า ทางคุณนิติก็ยอมแล้ว ยอมที่จะเข้ามาคุยด้วยแล้ว แต่แรกก็ยังไม่ได้ค่อยๆค่อยๆเจรจากัน
คือจริงๆแล้วนะครับผมก็สำนึกผิดนะครับที่มาวันนี้ก็ต้องกราบขอโทษน้องเขาด้วยครับครับผมครับผม
ก็มาที่มูลนิธิ
ครับผมครับผมมาจะด้วยมากับมูลนิธิครับผม
ก็เพราะอะไร
ครับผม
ก็สำนึกผิดนะครับ
สำนึกผิดแล้วครับคือมาให้การเป็นประโยชน์ต่อ
รูปคดี
ครับผม
ให้มูลนิธิพาไปหาตำรวจนะ
ครับผม
เนี่ยเสียได้ค่ะคนนี้นะ เอามันที่ทีนึง
ปิยนัทครับ ปิยนัทครับ
จากการสอบสวนปากคำผู้ที่สมอ้างว่าเป็นผู้กระทำความผิดทั้งสามให้การไม่สอดคล้องต้องกันข้อที่สองคำให้การของผู้กล่าวอ้างว่ากระทำความผิดให้การผิดปกติกับผู้ต้องหาโดยทั่วไปแต่เมื่อสอบถามถึงพยานหลักฐานที่ให้ร้ายแก่ตัวเองนั้นก็ไม่สามารถยืนยันได้และนำมาแสดงไม่ได้เช่นกันแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างฉากขึ้นมาทุกคนบอกว่าเคยเห็นแต่จำไม่ได้ไม่รู้ชื่ออะไรเป็นเด็กนักเรียนอยู่ที่ขอนแก่นแค่นี้เราจะไปทราบยังไงเรายังไม่ทราบแน่นอนว่าคนนี้เป็นทหารหรือไม่ตอนนี้ตามบัตรไอ้นี่มันแค่ว่าเป็นนายปิยณัฐกาบละครแค่นั้นเองไม่ใช่เรายังไม่ทราบว่าไอ้ตัวปิยณัฐเนี่ยเป็นใครทำงานอะไรอาชีพอะไรสุดท้ายจะจับใครไม่ได้ก็คือไอ้5คนนี้ไม่ได้แต่จะจับไอ้คนที่ถ่ายจริงๆจะเอาไอ้3คนเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมไปเพื่อไปจับคนที่กระทำจริงๆไอ้5คนนี้มันเป็นแพะมันเป็นแพะหรือบางคนอาจจะมีส่วนแอบดูบ้างชะเง้อบ้างนิดๆหน่อยๆได้แต่ต้นเรื่องจริงๆตัวไอ้โม่งจริงๆไม่ใช่5คนนี้
พลตำรวจตรีวิสุทธ์เนี่ยนะคะเขาก็ทำงานสอบสวนมาต้องนานมากแล้ว แล้วก็ทำคดีมาแยะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าเชื่อถือมากส่วนพี่ปิ๊กปวีณานี่ก็ทำงานเพื่อสังคมได้ชิ้นโบแดงมาแยะมากเลยนะคะ ก็คงเป็นความตั้งใจที่ดี เพียงแต่บางครั้งอาจจะถูกหลอกได้ค่ะ ขนาด TV พูลเอง เรายังบางครั้งก็ถูกหลอกเหมือนกันค่ะ
ยังไงเรื่องนี้ขอให้จบลงด้วยดีนำตัวผู้ที่ทำความผิดมาลงโทษให้ได้ไม่ผิดตัวกันนะเจ้าค่ะ
ฮิป FM 90.0 เย้ ฮิป FM 90.0 เย้
คือจริงๆแล้วนะครับผมก็
FM 90.0 เย้
สำนึกผิดนะครับที่มาวันนี้ ก็ต้องกราบขอโทษน้อง
จังหวะใหม่ของวัยมันจังหวะมันของวันใหม่ ฮิป FM 90.0 056662676 7ทำกันบ้านเสร็จก็เปิดฟังกันหน่อยนะรู้แล้วนะ
ที่
ก็ฟังอยู่เนี่ย
ฮิป FM 90.0 เย้